น้องอายุแค่ สิบสี่ ปีเองค่ะ ไปเที่ยวงานบุญ เป็นงานเทศมหาชาติในพื้นที่วัดของจังหวัดอุดรธานี ในระหว่างที่กำลังเที่ยวกันอยู่เนี่ยค่ะ เพื่อนเขาเนี่ยก็เกิดอาการเมาแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปลูบหลังช่วยเพื่อน จู่ๆมีโจประมาณ สิบ คนเข้ามารุมทำร้ายน้อง แทงน้องจนเสียชีวิตนะคะ ล่าสุดเนี่ยจับกุมตัวได้แล้ว แล้วเขาบอกว่าทำไปเพราะว่าเป็นคู่อริกันมาก่อน แต่แม่เขาไม่เชื่อค่ะ บอกว่าลูกของเขาเนี่ยไม่เคยมีคู่อริมาก่อน แล้วถามกลับไปเลยมาทำลูกแม่แบบนี้ได้ยังไง อันนี้เป็นนาทีที่ช่วยชีวิตน้อง น้องทีนะคะธีรโชติอายุแค่ สิบสี่ ปีเองค่ะ ถูกแทงเสียชีวิตในงานเทศมหาชาติวัดราชบำรุง พื้นที่ของตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ซึ่งเมื่อวานนี้ทางครอบครัวเนี่ยได้จัดงานบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านบรรยากาศก็แน่นอนค่ะ ครอบครัวยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทางคุณแม่ณัฐาพรค่ะแม่ของน้องที เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนนี้ตำรวจโทรศัพท์มาบอกว่าจับคนก่อเหตุได้แล้ว อ้างว่าลูกชายเนี่ยเคยเป็นอริเก่ากันจำหน้าได้แล้วก็มาเอาคืน ปกติลูกชายเป็นเด็กดีมากค่ะ เรียบร้อย ขยัน ตั้งใจเรียนไม่เคยมีปัญหากับใคร แม่ก็เลยมองว่าจะมาเป็นอริเก่ากับคนก่อเหตุได้ยังไงวันเกิดเหตุแม่บอกว่าลูกเนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนขอเงินคุณพ่อเขาไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ตัวเองก็ปล่อยให้ลูกไปก็คิดว่านานๆที คิดไม่ถึงว่าสุดท้ายลูกจะมาเสียชีวิตแบบนี้
หนูอยากเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ทุกคนด้วยค่ะ เพราะว่าลูกหนูเสียชีวิต
ที่สุดเลยครับ
เพราะว่าลูกหนูไม่ได้ดื้อ
บ่บ่มีการยอมยอม
ลูกหนูไม่ได้เคยมี
เอาถึงที่สุดเลยครับ
ปัญหากับใครพ่อ แล้วหนูก็ไม่ได้เข้าข้างลูกพ่อเพราะว่าหนูก็เลี้ยงมาลูกหนูไม่เคยมีปัญหาแน่นอน ก็ลูกก็คือความหวังแล้วค่ะของคนเป็นพ่อเป็นแม่
ถือว่าเลยครับ
ห้ามใจบ่ได้ดอกค่ะ แม่ห้ามใจบ่ได้ ลูกคือความหวัง แต่ก็บ่คิดว่าเรื่องนี้เกิดกับเจ้าของเพราะว่าลูกหนูบ่ดื้อ
แกเป็นคนเรียบร้อยครับ คนคนรอบข้างก็มีทำฮักแกครับแกไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ครับ
ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดอะไร น้องโน่แล้วก็น้องเม่นค่ะ เป็นเพื่อนของน้องทีที่เขาก็ไปเที่ยวด้วยกันอยู่ในเหตุการณ์เล่านะคะว่าวันที่เกิดเหตุไปด้วยกัน ห้า คน ก่อนเกิดเหตุกำลังสนุกสนานเลย กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยมานั่งพักกันภายในวัดเนี่ยแหละค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าน้องโฟกัส เดินไป อาเจียน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเมาเหล้า น้องทีก็เดินไปแล้วก็ไปลูบหลังให้ แต่จู่ๆกลุ่มผู้ก่อเหตุสิบกว่าคนถือมีดถือไม้วิ่งตรงมาที่น้องทีแล้วก็น้องโฟกัส เข้ามาทำร้ายทั้งคู่เลย ตัวเองที่เหลือก็พยายามที่จะวิ่งหนีตายเอาชีวิตรอด มารู้ทีหลังว่าน้องทีเนี่ยถูกแทงเสียชีวิต ส่วนน้องโฟกัสที่อยู่ด้วยกันได้รับบาดเจ็บไปเหมือนกันค่ะ ยอมรับตกใจมาก เพราะว่ากลุ่มของตัวเองไม่เคยมีปัญหากับใครมาก่อน เชื่อว่ากลุ่มก่อเหตุเข้าใจผิดค่ะ คิดว่ากลุ่มของพวกตนเนี่ยเป็นคู่อริ ทำร้ายผิดคน
นี่ตอนภาพตอนเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำ ซี พี อาร์ น้องทีนะครับตอนนั้นไม่ได้สติแล้ว
ค่ะ
กระซวกแทงเลยจนกระทั่งด้ามมีดน่ะหลุดไปเลยท่านผู้ชมตามภาพที่เห็นก่อนหน้านี้ น่าเวทนาจริงๆคือเห็นเพื่อนอ้วกงาเมาก็เลยไปลูบหลังให้กลายเป็นว่าตัวเองโดนแทงโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนี่ด้ามด้ามกระเด็นกระดอนมาอยู่บริเวณจุดนี้เห็นไหมครับไปกันคนละทิศคนละทางใบกับด้าม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ครับนักข่าวช่องแปดของเราครับก็เลยพาน้องโน่กับน้องเม่นนะครับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับไปที่วัดราชบำรุงนะครับนี่คือ ที่วัด
ค่ะ
แล้วก็จุดเกิดเหตุก็คือแถวๆนี่แหละฮะที่กุฏิ
อืม
หยดเลือดยังอยู่เลยนะน้องบีเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับบริเวณจุดนี้เราได้ไปพูดคุยกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหาธนากรอิทธิเตโช นี่ครับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดราชบำรุงท่านก็เมตตาเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าโยมเมื่อคืนเนี่ย ที่วัดของของอาตมาก็มีการจัดงานบุญเทศมหาชาติเนี่ยเป็นงานบุญประจำปีมีทุกปีนี่แหละแล้วก็ทุกปีก็จะจัดอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการปรึกษากันกับพระลูกวัดแล้วก็คณะกรรมการวัดนะว่าเราจะมีการ มีงานมหรสพนี่แหละเพื่อให้ญาติโยมชาวบ้านนั้น อิ่มบุญด้วยแล้วก็มีความสนุกสนานด้วยก็มีการจ้างหมอลำคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์มาแล้วก็ชาวบ้านญาติโยมเนี่ยเขาก็มาเที่ยวการขายของเนี่ยเขาก็มีรายได้เกิดขึ้นถูกไหมคนมาเที่ยวเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คน แล้วก็วางนะครับเรื่องของความปลอดภัยอาตมาก็ทำครบถ้วนแล้วนะเพราะว่า มีการให้เจ้าหน้าที่สหเนี่ยกระจายอยู่ทั่วงานและคอยดูแลความสงบเรียบร้อยแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยประมาณตีสอง น่าจะงานจบแล้วนะท่านผู้ชม
ค่ะ
หลวงพ่อบอกว่าวัยรุ่นตีกันแล้วก็มีคนโดนแทงตายส่วนกลุ่มกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยก็หนีออกจากวัดไป อาตมาตกใจว่ามารู้ว่าคนที่ตายเนี่ยก็คือโยมน้องทีตอนนั้นใจหายจริงๆเพราะว่าเท่าที่อาตมาสัมผัสเด็กคนนี้มาได้นะครับเป็นเด็กดีเรียบร้อยแล้วที่สำคัญคือจิตใจเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจด้วยที่วัดมีงานอะไรเนี่ยเด็กคนนี้ก็คือน้องทีเนี่ยจะมาช่วยงานที่วัดบ่อยๆ ทำไมต้องเกิดขึ้นกับกับเด็กดีแบบนี้และต้องจากไปก่อนวัยอันควรด้วย นิมนต์ครับ
แต่มารู้ตอนเช้าว่าเป็นน้องเป็นน้องคนนี้เป็นน้องพีโอ้ยน้องพีหลวงพ่อก็เลยจิตใจเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนตรงที่ว่าโอ้ทำไมจะต้องเป็นน้องด้วยเพราะน้องเขาเป็นรู้สึกเป็นคนดีน้องเขาไม่ได้คนเกเรแบบว่าที่จะต้องมาพ่อแม่เขาก็เลี้ยงดูดีแล้วก็เขาเข้าวัดเข้าวัดช่วยกิจกรรมพระดีอยู่ เราก็เลยเสียใจว่าทำไมจะต้องเกิดกับเด็กคนนี้ทั้งอายุก็ยังน้อยอยู่เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นถ้าเป็นวัยรุ่นที่มีอายุมากแล้วตีกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติเนาะในงานบุญเนาะ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันคนต่างถิ่นมาแล้วก็ คอมเมนต์กันบ้างอย่างนี้แต่อันนี้เป็นกับน้องนี่หลวงพ่อรู้สึกเสียใจมากๆเพราะว่า มันไม่น่าจะเกิดเหตุเพราะว่าเราก็รู้ว่าเด็กทุกทุกครั้งเวลาเข้าพรรษาเขาจะมามามาอย่างนี้แหละมาเล่นวัดแล้วก็มาช่วยหลวงพ่อตีกลองเย็นคือเราหมายว่าเขารู้ทันทีคือเราเราไม่ต้องบอกถึงเวลาสี่โมงเย็นในเวลาเลิกเรียนแล้วอย่างบางทีไม่เปลี่ยนชุดนักเรียนเขาก็รีบมากันเลยทีมงานของเขานะก็จะต้องมาอย่างนี้ประจำทำกิจกรรมดีแล้วก็ช่วยวัดช่วยวัดช่วยวาดีแต่มารู้ตอนเช้าว่า
ทางเจ้าวาดก็ยืนยันว่าน้องเนี่ยก็เป็นเด็กดีนะคะเมื่อวานนี้ล่าสุดค่ะตำรวจของสภ.กลางใหญ่ที่อุดรจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วสองรายนะคะคนแรกคือนายฮิรันอายุ ยี่สิบ ปี อีกคนหนึ่งชื่อว่านายเวฟอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะคุมตัวเข้าไปสอบสวนฮิรันให้การรับสารภาพนะคะใช้มีดแทงน้องทีจริงสาเหตุก็เพราะว่าก่อนหน้านี้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์รุ่นน้องในกลุ่มไปเที่ยวงานบุญแล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นซึ่งก็รู้ในเวลาต่อมาว่าเป็นวัยรุ่นในกลุ่มหมู่บ้านของน้องทีเนี่ยเข้ามาทำร้ายเก็บความแค้นเอาไว้ค่ะ ในตอนนั้นหลังจากนั้นคืนเกิดเหตุ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ตัวเองและเพื่อนเนี่ยไปเที่ยวงานบุญอีกรอบหนึ่งไปเที่ยวงานบุญแต่ว่าพกมีดไปด้วยพอเข้าไปเที่ยวปุ๊บรุ่นน้องมาสะกิดบอกเฮ้ยพี่เจอคนที่เคยทำร้ายแล้วก็มีเรื่องกันเมื่อวันก่อนฮิรันแล้วก็เวฟก็เลยเข้าไปใช้มีดแทงที่ท้องแล้วก็หลังของน้องทีจากนั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปซ่อนที่เถียงนาจนถูกตำรวจเข้ามาจับกุมตัวได้ในที่สุดแล้วมารู้ตอนหลังด้วยว่าน้องทีไม่ได้อยู่ในกลุ่มคู่อริแล้วก็ไม่ได้ไปร่วมทำร้ายรุ่นน้องเลยรู้สึกเสียใจค่ะแต่ไม่ทันแล้วนะคะอยากขอโทษครอบครัวคนตายด้วยสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายฮิรันแล้วก็นายเวฟไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพแน่นอนโดนตั้งข้อหาไปร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
แสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่น้องทีด้วยนะครับ